ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนไอ้เรื่องยังว่าเนี่ย
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
ครับ
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย
เข้าสู่การรายงาน Breaking News ในช่วงนี้นะครับ ชมรมวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 อำเภอแก่งคอย ภายใต้คลื่น 144.225 เมกะเฮิรตซ์ก็ได้มีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ เพื่อระดมทุนไป ทำกิจกรรมทางด้านสาธารณกุศล แล้วก็ช่วยเหลือทางการศึกษาของเด็กในจังหวัดสระบุรีนะครับ ปีนี้เจ้าภาพจัดงานภายใต้ชื่องาน i b a l l นะครับ ซึ่งก็มีการแสดงถึงวิถีวัฒนธรรมไทยยวนและงานเลี้ยงแบบขันโตก เพื่อต้อนรับนักวิทยุสมัครเล่นจากหลายจังหวัดที่เดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก
วัตถุประสงค์ของเรานะครับก็มีหนึ่งนะครับเพื่อพบปะสังสรรค์นะครับนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านการสื่อสารนะครับ อันที่สองนะครับเพื่อเผยแผ่นะครับวัฒนธรรมของเราครับของจังหวัดสระบุรีไทยยวนนะครับ เป็นฟื้นฟูนะครับศิลปะพื้นบ้านนะครับ วัฒนธรรมมีตั้งแต่โบราณนะครับของจังหวัดสระบุรีเรานะครับ
ชมรมนักวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 แก่งคอยภายใต้คลื่นความถี่ 144.225 เมกะเฮิรตซ์ ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กลุ่มผู้ใช้วิทยุสมัครเล่น โดยปีนี้ใช้ชื่องานว่า i b o n ครั้งที่ 10 โดยใช้สถานที่ที่บริเวณหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนเสาให้เป็นสถานที่ในการจัดงาน และก็มีนายประสิทธิ์พิบูลชัยสิทธิ์อดีตประธานชมรมวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 แก่งคอยเป็นประธานในงาน นายณัฐเกียรติเทียนอินประธานชมรมนักวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 แก่งคอยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานและต้อนรับนักวิทยุสมัครเล่นที่เดินทางมาจากหลายจังหวัด
พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสมบัติของบ้านของเมืองของทุกคนนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ครับรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนำไปเพื่อการกุศลนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับ โอกาสนี้ครับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ เปิดงานไอบอลครั้งที่ 10 ของชมรมสมัครเล่นต้องติดแก่งคอยครับขอเรียนเชิญครับ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานไอบอลครั้งที่ 10 ของชมรมนักวิทยุสมัครเล่นช่อง10แก่งคอย และเผยแผ่สื่อสารวัฒนธรรมไทยยวน ผมขอแสดงความชื่นชม ในการจัดงาน ซึ่งการจัดงานไอบอลแล้ว ประยุกต์เอาวัฒนธรรมพื้นบ้าน ที่มีมาแต่โบราณ ให้คงอยู่ต่อไป นับว่าเป็นการจัดงานที่สำคัญ และน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เหมาะสมกับกาลสมัย รวมทั้งยังเป็นที่ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ของนักวิทยุสมัครเล่น
ได้ชมในวันนี้นะคะ ก็เป็นการจัดการของหอวัฒนธรรมไทยพื้นบ้านไทยยวนณสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะคะ ความสวยงามอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะเก็บภาพ ในช่วงนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกลุ่มของนักวิทยุสมัครเล่น และสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะนักวิทยุสมัครเล่นในพื้นที่จังหวัดสระบุรีและเขตจังหวัดใกล้เคียง ส่วนหนึ่งก็ยังเป็นการจัดหารายได้นำไปเป็นสาธารณกุศลและประโยชน์ต่อสังคม รวมไปถึงทางด้านการศึกษาของเด็กเยาวชนในจังหวัดสระบุรี สำหรับปีนี้ชมรมนักวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 แก่งคอย ซึ่งใช้คลื่นความถี่ 144.225 เมกะเฮิรตซ์ได้มีการจัดรูปแบบงานเลี้ยงแบบล้านนาขันโตกในรูปแบบของประเพณีไทยยวน โดยได้มีการนำแสดงพื้นบ้านฟ้อนรำไทยยวนและการแสดงอื่นๆมาต้อนรับนักวิทยุสมัครเล่น ที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดกว่า 500 คน ซึ่งทางด้านของประธานชมรมนักวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 อำเภอแก่งคอยประธานจัดงาน ก็ได้กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงถึงศิลปะพื้นบ้าน วิถีชีวิตและความเป็นชุมชนของชาวไทยยวน มาต้อนรับเพื่อสมาชิกนักวิทยุสมัครเล่น เพื่อส่วนหนึ่งก็เป็นการเผยแพร่สืบสานประเพณีไทยยวนและอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านที่จังหวัดสระบุรี
ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าการฟ้อนของคนโยนกหรือคนยวนหรือคนล้านนานั้นจะมีท่วงลีลาที่ช้าๆนุ่มนวลนะครับท่านเคยเห็นแต่ ที่มันสนุกสนานตื่นเต้นแต่อันนี้มันจะช้า
สำหรับชมรมวิทยุสมัครเล่นช่อง 10 ของอำเภอแก่งคอย ก็ใช้คลื่นความถี่ 144.225 เขามีการจัดงานทุกปีนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10 แล้ว เพื่อที่จะนำเงินรายได้นั้นไปทำกิจกรรมภายในชมรม แล้วก็รวมไปถึงการนำไปช่วยสาธารณประโยชน์และการศึกษาของเด็กในจังหวัดสระบุรีนะครับ อันนี้เป็นการรายงาน Breaking News ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย
เทศบาลตำบลวิหารแดง ขอเชิญเที่ยวงานตลาดเก่าวัฒนธรรมไทยจีน หนึ่งเดียวในจังหวัดสระบุรี ชมช็อปกับวัฒนธรรมสองแผ่นดิน ชมศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนแบบโบราณย้อนยุค ฟังการบรรเลงดนตรีไทยและจีน ชิมอาหารไทยจีนแบบโบราณที่หาทานได้ยาก สารพันสินค้านานาพันธุ์ของขวัญของที่ระลึก และสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว และพลาดไม่ได้ ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระบรมสารีริกธาตุที่ได้ประทานมาจากสมเด็จพระสังฆราชสยามวงศ์จากประเทศศรีลังกา กับตลาดเก่าวัฒนธรรมไทยจีน หนึ่งเดียวในจังหวัดสระบุรี
ตลาดสองวัฒนธรรมของอำเภอวิหารแดงแห่งนี้เปิดทุกบ่ายวันเสาร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากทานขนมอร่อยอร่อยหาทานที่ไหนไม่ได้ก็ขอเชิญที่วิหารแดงนะคะ
มาจากที่หนึ่งก่อนเร็ว
ไม่เอาอะเหม็น
หลังเหม็นแค่ไหนอะก็หอมสำหรับส้ม
ปากมึงอะเหม็น กินปลาร้าหึงเลย ไปแปรงฟันก่อนไป มึงร้อนปะ
ก็ร้อนนะ เหี้ย เป็นทีมอาร์ตทำไมต้องไปเสนอหน้ายืนจูบกับนางเอกด้วย
ไม่มีอะไรสักหน่อย ก็มึงตกลงกับกูเองไม่ใช่เหรอ ว่าที่กองจะไม่ให้ใครรู้เราเป็นแฟนกันอะ
น้องคะ หยุดเถอะค่ะ
พี่ไม่เคยเห็นทีมอาร์ตที่ไหนหล่ออย่างกับในแบบแบบนี้มาก่อนเลยอะอยากได้อะ
พวกคนหน้าตาดีๆแม่งเลวทุกคนเลยว่ะ
หลังทำอะไรผิดวะหลังไม่ได้ผิดหรอก ใครแม่งจะทนหำเหม็นของผมได้อย่างส้มวะพี่ แล้วหลังเคยเปิดโอกาสให้คนอื่นทนบ้างไหม
มึงมีผัวหน้าตาอย่างนั้นมึงก็ต้องทำใจ มันเป็นทุกขลาภ
ชีวิตน่ะ มีค่านะรู้ไหม
ไม่ใช่สำหรับทุกคนหรอก
รู้ได้ไงอ่ะ เคยตายเหรอ
ส้มมันมีแฟนหรือยัง
เนี่ยมาอยู่ข้างห้องที่คอนโดหนูนี่แหละ ยังเรียนอยู่เลย
ไปนักศึกษาที่อยู่ห้องนี้บ้างปะ
ห้องนี้มันร้างมาตั้งนานแล้วนะ หมายความว่า
ผีเจ๊ ส้มมีแฟนใหม่เรารับได้ แต่ห้องข้างที่ส้มบอกว่าแฟนใหม่ส้มอยู่อ่ะ มันไม่มีคนอยู่จริงนะส้ม
มึงไปเถอะ
รักเธอเธอไม่รู้หรอก เก็บไว้ในใจก็พอ เห็น
ต้นไม่ใช่คนที่ส้มสร้างขึ้นมาเองใช่ปะ
แอบเห็นก็เพียงข้างเดียว
ทำไมเหรอ
เก็บมาฝันใฝ่สร้างความหวังใหญ่ ว่าเราดังเป็นคนรักเคียงกัน รักเธอแต่เธอ ไม่รู้
รักมึงนะส้ม
อีส้มมึงจะร้องไห้เอาโล่เหรอมึงว่าผู้ชายของกูแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง
มีแต่หน้าตาเหี้ย
ถูก